สวัสดีครับ กว่าจะได้นอนนะครับ เมื่อคืน ตื่นขึ้นมาก็ประมาณสัก ตีสองนิดๆนะครับ ก็มาเตรียม คลิปเตรียมรายละเอียด เพื่อเตรียมมาพูดถึงข้อมูลในระหว่างเกมนะครับ แล้วก็ นั่งดูเกมไป อารมณ์ของการดูเกมโอเคเลยนะ ในช่วง 8 นาที 10 นาทีแรกเนี่ย liverpool เนี่ยเล่น ใช้ได้เลย แต่หลังจากนั้นเนี่ย พอเปเชตั้งหลักได้ ก็เริ่มเป็นบอลที่ค่อยๆกดเข้ามาเรื่อยๆกดเข้ามาเรื่อยๆ liverpool ก็โดน กระหน่ำเข้ามา ครึ่งหลัง ยิ่ง โหมเข้ามาหนักยิ่งกว่าเดิมนะครับ รวมเบ็ดเสร็จทั้ง2ครึ่งเนี่ย จากสถิติที่ ผมไปดูในเว็บที่มีการเก็บสถิติมานะครับ อย่าง ESPN เนี่ยก็ให้ 27 นะครับ แต่บางเว็บก็บอกว่าเป็นโอกาสถึง 28 หน สำหรับ ทีมเจ้าบ้านเปเชนะครับ นักเตะอันตรายของเปเชเนี่ยนะครับ ก็พาเหรดกันเข้ากระหน่ำยิงครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ย มาดูก่อนว่าในคู่อื่นๆนะครับที่เตะไป ทั้งหมด 8 คู่เนี่ย มีผลมายังไงเพื่อที่จะมาประเมินว่า โอกาสเข้ารอบของแต่ละคู่เป็นยังไงนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาโฟกัสที่คู่ของเราทีเดียวเลยนะครับ คู่เตะเร็วที่สุดก็คือคลับบรูซกับแอสตันวิลล่า สกอร์จบลง ด้วยแอสตันวิลล่าทีมเยือน บุกไปเก็บชัยชนะได้ 1-3 เจ้าบ้านเนี่ย มาทำประตูได้ ในนาทีที่ 12 นะครับเป็น เดอะคายเปอร์ ซึ่งเป็นประตูตีเสมอนะครับ ส่วนวิลล่าเนี่ยมีผู้เล่นทำประตูได้อยู่ 3 คนนะครับ มีเลออนไบลี่ทำประตูได้เร็วเลยนะครับตั้งแต่นาทีที่3นะครับทำให้วิลล่าได้เปรียบ แล้วก็เดอะไคเปอร์เนี่ยก็มาตีเสมอจากนั้นก็ มิเคเล่ มาทำ own goal ในทีที่ 82 นะครับ เกมมันใกล้จะจบอยู่แล้วนะครับบอลที่เปิดเข้าไปเนี่ยปรากฏว่ามิเคเล่เนี่ยนะครับ สกัดเข้าประตูตัวเองไป ซิมงมิโยเล่อดีตผู้รักษาประตูของเราเนี่ยครับก็ทำหน้าเซ็งเลยนะครับจากนั้นก็เป็นอาเซนซิโอ ยิงจุดโทษเข้าไปนาทีที่ 88 นะครับ แล้วก็คู่ที่ผลออกมาเนี่ยใกล้เคียงกัน โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เจ้าบ้าน เสมอกับทีมลิวไป 1-1 นะครับ คาริมอเดเยมี่เนี่ยยิงนำตั้งแต่นาทีที่ 22 นะครับลูกนี้ยิงสวยยิงแรงเลยนะครับจากหน้ากรอบเขตโทษลูกพุ่งเบียดเสาเข้าประตูไปนะครับ ผู้รักษาประตูเนี่ย เห็นก็ไม่น่าจะทันบอลมันแรงนะครับแล้วก็ กว่ามันจะฝ่าดงผู้เล่นที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยทั้งหลายคนเนี่ย ผู้รักษาประตู กว่าจะเห็นมันก็ใกล้แล้วนะครับ ทีมริวก็มาตีเสมอจาก อาคอน ฮารันสัน ตีเสมอนาทีที่ 68 นะครับก็เสมอกันไปนะครับเดี๋ยวเลข2เนี่ยนะครับคู่นี้จะไปเจอกัน ในบ้านของริวนะครับที่ฝรั่งเศส ส่วน คู่ที่ ดูเข้มข้นอีกคู่หนึ่งนะครับเป็นการดวลกันใน มาดริดดาร์บี้ ก็เป็นเรอัลมาดริดนะครับ ที่เอาชนะแอตมาดริดได้ 2-1 เป็นการเล่นในสนามซานติอาโกเบร์นาบิวซึ่งเดี๋ยวจะกลับไปเล่นที่สนามว่านตาเมโทรโพลิตาโนนะครับตอนนี้ก็ถือว่า เรอัลมาดริดนะครับ เป็นต่ออยู่นิดหน่อยนะครับเพราะว่า ไอ้สกอร์ที่มันได้มาแล้วเนี่ยนะครับมันก็เป็นการบ้านแหละ ว่า คู่ต่อสู้ จะ เอาประตูคืนได้ยังไงแล้วก็จะเร่งแซงได้หรือเปล่านะครับ PSV ไอเฟน ถูกทีมของอาร์เตต้าเนี่ยนะครับบุกไปถล่มสเละเลยนะครับ จากเกมที่เล่นกับผู้เล่นชุดสำรองชุดเด็กของเราเนี่ยนะครับโอ้โหทำเหนือนะครับ พอมาเล่นเกมนี้เนี่ยปรากฏว่าโดนถล่มเละเลยคือ ความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ ก็ เป็นแต่ละประตูแต่ละประตูนะครับ จบลงด้วย1-7ซึ่ง ไม่ต้องสืบแล้วนะครับว่าเลข2เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นมาเล่นที่ลอนดอนด้วยนะครับ อาร์เซนอลเอา ชุดเล็กลงเนี่ย ก็น่าจะลอยลำเข้ารอบด้วยซ้ำไปนะครับเดี๋ยวค่อยมาวิเคราะห์กันแล้วกันว่าทีมไหนจะเข้ารอบนะครับ คนทำประตูได้เนี่ยนะครับเจ้าบ้านก็เป็นนอแรงนะครับเป็นการยิงจุดโทษนะครับก็เกิดขึ้นในครึ่งแรกนะครับครึ่งแรกเนี่ยทิมเบอร์นี่ยิงก่อนนาทีที่18นะครับจากการขึ้นโขกลูกที่เดคันไลท์เปิด แล้วก็ เอ็นวาเนรี่ ยิงประตู 0-2 นะครับนาทีที่21แล้วก็จากนั้นก็เมริโน่นะครับ ก็หลุดเข้าไปยิงจังหวะแบบ มันง่ายนะครับ ก็เป็น ประตูที่3นาทีที่31จากนั้นก็เป็นการเสียจุดโทษของอาร์เซนอลนะครับก็ ไม่เหลือนะครับ แรงก็ยิงเข้าไปนะครับแล้วก็อาร์เซนอลก็ มายิงประตูฉีกออกไปอีกนะครับเป็นโอเดกาดยิงนาทีที่47แล้วก็โอเดกาดก็ยิงประตูหนึ่งนาทีที่73นะครับ ลูกที่5เนี่ยก็เป็นทรอสซา แล้วก็ ปิดท้ายด้วย แบ็กซ้ายนะครับที่เติมขึ้นไปยิงนะครับคาราฟิโอดี้ซึ่ง ยิงได้บ่อยๆนะครับ ผมคิดว่า ถ้าจะมองว่าทีมที่น่าจะไม่ต้องไปคิดแล้วว่าเลข2จะเป็นยังไงเนี่ยก็เป็นอาร์เซนอลนี่แหละนะครับทีนี้ในค่ำคืนวันพุธ ที่เราเตะนี่แหละครับ ไฟนอร์ดกับอินเตอร์เนี่ยนะครับก็ เปิดหัวในคู่เที่ยงคืน 45 นะครับแล้วก็เป็นอินเตอร์ เอาชนะได้ 2-0 นะครับ จากประตูแรกตูรามเนี่ยนะครับ ชาร์จจ่อๆเข้าไปนะครับจากลูกที่ตกมาจากด้านขวานะครับแล้วก็ ปิดท้ายด้วยลิซานโดร มาร์ติเนส ส่วนคู่ของเรานะครับ เปเชเนี่ยนะครับกระหน่ำใส่เรานะครับมีโอกาส 28 หน liverpool เนี่ยมีโอกาสทั้งหมด 2 หนนะครับ เข้ากรอบ 1 หนจาก ฝีเท้าฮาวิเลียสแล้วก็เป็นประตูนะครับ ความดีความชอบก็ให้เครดิตจากการแก้เกม ของอาร์เนอร์นะครับ ประตูเกิดขึ้นในนาทีที่ 87 เล่นเอา ผู้เล่นของเปเชเนี่ยท้อเลยนะครับ ส่วนเบนฟิก้าเนี่ยนะครับมีผู้เล่นเยอะกว่านะครับแต่ปรากฏว่าทำอะไรบาร์เซโลนาไม่ได้ แล้วก็มาเจอ ลูกที่ลาฟินยาเนี่ยครับ เก็บบอลจากความผิดพลาดของการจ่ายบอลไม่ละเอียดของผู้เล่น เบนฟิก้านะครับ แล้วก็พาบอลจี้เข้าไปหน้ากรอบเขตโทษแล้วก็ซัด บอลทะแยงมุม เสียบเสาด้านซ้ายมือของผู้รักษาประตูนาทีที่ 61 นะครับ ก็เป็นประตูชัยซึ่ง รูปเกมเนี่ยมันก็คล้ายๆกับที่ liverpool เล่น กับเปเชนะครับก็คือบาร์เซโลนาเนี่ยนะครับก็ถูกเบนฟิก้าเนี่ยครับ กดเข้าใส่ตลอดนะครับ แต่ดูจังหวะหวาดเสียวแล้วก็ลูกที่ยิงเข้ากรอบเนี่ย liverpool เนี่ยโดนเยอะกว่านะครับ แต่ผู้รักษาประตูเนี่ยนะครับก็โชว์เซฟแบบโคตรเซฟ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับแล้วก็จบด้วยสกอร์ 0-1 เหมือนกันนะครับ ไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยนะครับก็เอาชนะไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นได้ 3-0 นะครับมีแจกจุดโทษนะครับแล้วก็เจอใบแดงอีกนะครับ แฮร์รี่เคนเนี่ยก็ซัดไป2ลูกนะครับ จากจุดโทษด้วยนะครับแล้วก็อีกลูกหนึ่งก็ลอยตัวเข้าไปโขก แล้วก็ คนที่ยิงประตูที่2ได้ก็เป็นมูซิล่านะครับก็เกิดจากความผิดพลาดผู้รักษาประตูคว้าบอลไม่อยู่นะครับ พอบอลหล่นมูซิล่าก็อยู่แถวนั้นนะครับก็แหย่เท้าจิ้มเข้าประตูไปนะครับ ดูจากโอกาสตรงนี้เนี่ย ทีมที่มีโอกาสเยอะที่สุดในทัศนะผมเนี่ยผมมองว่าอาร์เซนอลเนี่ยคือเบอร์หนึ่งเลยนะครับเพราะว่า นำห่างถึง6สกอร์นะครับ ผมมองไม่ออกเหมือนกันว่า PSV Eindhoven เนี่ย จะ ทำยังไงถึงจะถล่มอาร์เซนอล ได้ถึง6ลูกขึ้นไปนะครับ มองว่าอันนี้เนี่ยก็แทบจะลอยลำนะครับ ทำให้อาร์เตต้าเนี่ยสามารถ rotation ผู้เล่นได้แบบเต็มที่เลยตอนนี้เลข2เนี่ยไม่ต้องไปคิดเยอะแล้วนะครับ แล้วก็อีกทีมหนึ่งเนี่ย ที่ มีโอกาสสูงมากๆนะครับ ก็แทบจะการันตีเลยเพราะว่า เป็นทีมที่ไม่ค่อยเสียประตูให้ ฝั่งตรงข้ามเยอะนะครับ เวลาแพ้แล้วก็เป็นทีมที่เล่นในบ้านแข็งแกร่งด้วยอย่างวิลล่าเนี่ยนะครับเพราะว่า ชนะในเกมเยือน 3-1 นะครับโอกาสที่จะมาโดน3ลูกรวดหรือ แพ้ด้วยสกอร์ 1-3 เหมือนกันเนี่ยผมนึกไม่ออกเหมือนกันว่าจะเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วก็อินเตอร์ทีมขี้เหนียวนะครับที่ เวลาเสียประตูก็เสียน้อยมากนะครับ ยังไม่มีเกมไหนเลยใน UCL ที่อินเตอร์เนี่ยนะครับเสียเกิน 1 ประตูนะครับดังนั้นเนี่ยการมี 2 สกอร์เนี่ยก็ทำให้อินเตอร์เนี่ยค่อนข้างชัวร์แล้วนะครับแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกนะครับ กับ 3 สกอร์เนี่ยผมก็มองไม่เห็นว่า ทีมของชาบี้อลอนโซเนี่ยจะสร้างปาฏิหาริย์ยังไงนะครับที่จะยิง 3 ลูกใส่บาเยิร์นมิวนิก ก็ถือว่าใน 4 ทีมนี้เนี่ยผมมองว่าโอกาสสูงมากนะครับที่จะผ่านเข้ารอบไปแบบไม่ต้องมา เหนื่อยยากอะไรมากมายนะครับ แล้วก็ ทีมที่มีโอกาสสูงอีกกลุ่มหนึ่ง ก็เป็นบาร์เซโลนานะครับเพราะว่าไปได้สกอร์จากเกมเยือนนะครับเล่นในบ้านบาร์เซโลนาเนี่ยก็เป็นทีมที่ดุดันนะครับเกมรุกน่ากลัวนะครับ ก็ไม่น่าจะพลาดในบ้านนะ ส่วน liverpool เองเนี่ยนะครับก็แน่นอนนะครับถ้าค่ำคืนยุโรปแล้วก็ที่สนามแอนฟิลด์ด้วยนะครับ ก็เป็นที่โจษจันไป ทั่วในยุโรปนะครับใครที่ไปสัมผัสบรรยากาศเนี่ยก็จะรู้ดีนะครับ ผมมองว่าทั้งสองทีมนี้เนี่ยก็โอกาสใกล้เคียงกัน นะครับแล้วก็เรอัลมาดริด ที่ มีสกอร์ได้เปรียบแอตมาดริด อยู่ลูกหนึ่งนะครับผมก็มองว่า เกมนี้ที่จะต้องไปเยือนเนี่ยนะครับมันอาจจะยากกว่าหน่อยหนึ่งส่วน liverpool กับบาร์เซโลนาเนี่ยก็จะเล่นในบ้านเนี่ยผมมองว่า ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะครับ จะ มีความได้เปรียบมากกว่าเรอัลมาดริดที่จะไปเยือนแอตมาดริดนะครับที่สนามว่านตา ครับก็มาดูกันนะครับว่า เรอัลมาดริดเนี่ยนะครับจะสามารถ ผ่านทีม แอตเลติโกมาดริดทีมร่วมเมืองมาได้หรือเปล่านะครับ คือสกอร์ที่มันต่างหนึ่งสกอร์แล้วก็ต้องไปเล่นในบ้านคู่ต่อสู้เนี่ย มันก็มีความเป็นไปได้นะครับว่า โอกาสที่จะโดนเนี่ยก็มีสูงนะครับอาจต้องต่อเวลาแล้วก็ไปโดนจุดโทษทีหลังก็ได้ หรือไม่งั้นก็อาจจะแพ้ขาดไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ที่ดูโอกาสใกล้เคียงกันก็เป็นลีล ที่จะกลับไปเล่นในบ้านแล้วก็โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยก็จะมาเยือนนะครับผมก็มองว่าคู่นี้เนี่ย เป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยนะครับไม่เด็ดขาดพอ ดังนั้นเนี่ยทำให้ในเลข2นี่ต้องไปเยือนลีลนะครับ ผมมองว่าเนี่ยคู่นี้ มีโอกาสใกล้เคียงกันมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าจะฟันธงเลยว่าเข้ารอบไปแล้วแน่ๆนะครับก็เป็นอาร์เซนอลนะครับวิลล่าก็น่าจะชัวร์นะครับอินเตอร์ ก็ไม่น่าจะพลาดแล้วก็ไบเยิร์นมิวนิกนะครับแล้วก็มีโอกาสสูง อีก2ทีมก็เป็นบาร์เซโลนากับ liverpool เนี่ยนะครับที่ถือว่ามีโอกาสสูงแล้วก็ มีโอกาสมากพอสมควรก็เป็นเรอัลมาดริดส่วนลีลกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับก็ต้องไปวัดกันในเลข2อีกทีหนึ่งนะครับว่า ใครจะทำได้ดีกว่ากันนะครับ เนี่ย แล้วก็ เกมที่ liverpool บุกไปเยือนเปเชเนี่ย การจัดตัวเนี่ย เห็นชัดเจนนะครับว่าเจตนาของอาร์เนอร์เนี่ยคิดเลยว่า จะจัดตัวเพื่อจะไป ดวล กับเปเช กะพแลกกันเลยนะครับ แต่ประเด็นเนี่ยมันมีปัจจัยหลายอย่างที่มันทำให้เรา ไม่สามารถเล่นในมาตรฐานที่มันควรจะทำได้นะครับในจังหวะช่วง 8 นาทีแรก ก่อนที่เปเชเนี่ยเขาจะจับจังหวะของเขาได้ นะครับเรายังมีโอกาสอยู่นะครับแต่พอพ้น 8 นาทีไปแล้วเนี่ย โอกาสส่วนใหญ่เนี่ยมันก็เป็นเปเชนี่แหละครับที่พาบอลพาเลทเข้ามา เรามีโอกาสเหมือนกันนะครับในจังหวะขึ้นบอลขึ้นไปแต่ความละเอียดในการออกบอลการสอดประสาน การเคลื่อนที่แบบไม่มีบอลการสอดการเติมจังหวะทุกอย่างเนี่ย มันไม่คลิกเลยแล้วก็เป็นช่วงที่โมถือศีลอดด้วย เห็นชัดเจนว่า โมเนี่ย ไม่สามารถ ดวลกับคู่ต่อสู้ที่อยู่ข้างหน้าได้ เป็นรองในจังหวะดวล1ต่อ1ชัดเจนมากนะครับ ถูกแย่งบอลง่ายๆนะครับหรือหลายจังหวะเนี่ยนะครับ แรงเสียดสีเนี่ยก็สู้คู่แข่งไม่ได้นะครับแล้วเขายังมีตัวซ้อนอีกนะครับ ก็เลยทำให้ พอโมเนี่ย ไม่คลิก มีจังหวะสวยๆนะที่ดาวินเนี่ยนะครับ วิ่งฉีกออกไปแล้วก็มีเวลามีพื้นที่เยอะเลย โมก็มีเวลาเยอะนะครับจังหวะที่หลุดทะลุขึ้นไปแล้ว จังหวะแบบนั้นโมยังวางบอลไม่ลงเป้านะครับจ่ายบอลสั้น ฟอร์มตกชัดเจนมาก ในใจผมเนี่ยผมให้ไม่ถึง6นะแต่ว่าอนุโลมแล้วกันเพราะว่าเรา เก็บ ชัยชนะออกมาได้นะครับก็เลยว่าอนุโลมไป ผู้เล่นในแนวรุกการประสานงานกันไม่ดีนะครับดูดิอาร์ส โอเคแหละเรื่องความขยันขันแข็ง แต่การเล่นที่ชาญฉลาดและมีประโยชน์เนี่ย ไม่มากเท่าที่ควรนะครับ อันนี้ ผมก็เลยมองว่าการที่อาร์เนอร์เนี่ยเปลี่ยนตัวในครึ่งหลังเนี่ย มันได้ผลดีมากๆนะครับ ในบรรดานักเตะที่ถูกเปลี่ยนตัวลงไป4คนนี้นะครับ ทุกตัวคลิกหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวาตารุไม่ว่าจะเป็น ดาวินกับเคอร์ติสโจนที่ลงไปเนี่ยนะครับโจนส์เนี่ยนะครับไปคุมให้แดนกลางเนี่ย มีตัวเก็บบอลมากขึ้นแล้วก็คอยเซตจังหวะได้ดีขึ้นแล้วก็ ประตูที่ เกิดขึ้นในเกมนี้นาทีที่87จากฝีเท้าฮาวิลีสเนี่ยนะครับ โจนส์ก็มีส่วนนะครับเดี๋ยวไปลงรายละเอียดตรงนั้นนะครับ แล้วก็ ตัวสำรอง2ตัวอย่างดาวินแล้วก็ ฮาวิลีสเนี่ยก็ ลงไปทำให้ผลลัพธ์มันเปลี่ยนแปลง ผมทำใจแล้วนะว่าโอเคมันแค่เสมอเนี่ย ถือว่าพอแล้ว แต่ ด้วย ความสามารถที่สุดจะบรรยายของอาลีซงนะครับ ผมเรียกว่าหลวงพ่ออาลีนะครับ ถ้าสนิทสนมกันหน่อยหนึ่งก็เรียกว่าหลวงพ่อหมีนะครับ โอ้โห แกเหมือนติดปีกบินจริงๆนะครับแกบินซ้ายป่ายขวานะครับ ปัดป้องอะไรไม่ว่าอะไรนะครับเข้ามาในกรอบเขตโทษนะครับ แกจัดการออกหมดแล้วแกปัดแบบไม่ให้คู่ต่อสู้เนี่ยได้ซ้ำเลยนะครับจังหวะในที่คว้าอยู่ได้คว้านะครับ แล้ว ในการเซฟแต่ละจังหวะเนี่ยนะครับเซฟได้ฉลาดมากนะครับ แล้วก็มีจังหวะหนึ่งนะครับที่ แกก็สุดแล้วนะครับแกบล็อกเดมเบเล่ได้ทีหนึ่งแล้ว แต่ว่า จังหวะที่มัน reload แล้วก็ซัดเข้ามาใหม่เนี่ยนะครับ ดูเหมือนจะเป็น ตัวบาโคล่านี่แหละนะครับที่สอดเข้ามายิงจังหวะนั้นนะครับ ก็มีโซโบนะครับที่ลงไปช่วยในเกมรับนะครับบล็อกไว้นะครับ ก็เลยทำให้ จังหวะทั้งหมด10หน ของเปเชเนี่ยนะครับ เป็น หลวงพ่อหมี เซฟไป9นะครับ หรือจะเรียกชื่อแบบทางการหน่อยหนึ่งก็หลวงพ่ออาลีนะครับ เซฟไป9นะครับอีกจังหวะหนึ่งเนี่ยนะครับก็เป็นการบล็อก ของโซโบนะครับ ตัวที่ อันตรายมากที่สุดในทัศนะผมนะของ ทีมเจ้าบ้านเนี่ยนะครับ ก็เป็นควาสเซเลียโอ้โหยิงแต่ละดอกมี3จังหวะเน้นๆเนื้อๆนะครับที่ทั้งทิศทางความแรงจังหวะ มันได้หมด ยกเว้นจังหวะที่ ยิงเข้าไปในจังหวะนั้นเนี่ยที่เหมือนกันอ่านจังหวะเนี่ยยากเพราะว่าแกจับแล้วแกขยับหนึ่งที แล้วแกก็ยิงนะครับยิงด้วยซ้ายลูกนั้นแล้วมันเข้าประตูไปนะครับ คือจังหวะที่แกรับบอลเนี่ยนะครับ มัน line defense เราเนี่ยนะครับ สมาธิดีมาก จัดระเบียบดีมาก ผมกลับไปดูย้อนจังหวะนั้นเนี่ยนะครับแต่ละคนเนี่ย วิ่งดันลายขึ้นไปในจังหวะที่ผู้เล่นของเปเชเนี่ย กดดันเข้ามาถือว่าเป็นจังหวะการเล่นที่มั่นใจสูงมากแล้วก็ สภาพจิตใจเนี่ยคือหลายๆทีมเนี่ยพอโดนกดแบบนี้เนี่ย ไม่กล้าขยับนะครับแต่แนวรับของเราเนี่ยนะครับ ความมีวินัยแล้วก็จังหวะมันเป๊ะมากนะครับจังหวะนั้นเนี่ย พอเขา reload มาปั๊บ ผู้เล่นของเราดันขึ้นไปเลยอีบูเดินมายืนต่ำสุด นะครับวิ่งทะลุขึ้นไปเลยนะครับไปอยู่ถึง ริมเส้น18หลาเลยนะครับ ก็เลยทำให้จังหวะ ที่ควาสเคเลียได้บอลเนี่ยนะครับ ส้นเท้า อยู่ล้ำขึ้นมานะครับ VAR เช็คแล้วก็กลายเป็นว่าจังหวะนี้ยิงเข้า ก็ไม่เป็นประตู นอกนั้น จังหวะไหนก็ตามเนี่ยเข้ามาในกรอบ ติด หลวงพ่อหมีหมดหรือหลวงพ่ออาลีเนี่ยนะครับ คาวาสคีเลียเนี่ยนะครับ หลายๆจังหวะนะครับที่ยิงแล้วโหบอลมันทิศทางมันใช่หมดความแรงมันใช่หมดนะครับ แต่ก็ไม่รอดนะครับ เดมเบเล่เนี่ยนะครับ ได้จังหวะเหน่งๆหลวงพ่อหมีก็ วิ่งออกมาเลยมาบล็อกใกล้ๆนะครับแต่จังหวะนั้นนี่มันยังมีจังหวะต่อเนื่องอีก แล้วก็เป็นบาโคล่านะครับที่ยิงไปแล้วเป็นโซโบเนี่ยครับบล็อกไว้นะครับดูเว่เนี่ยก็แต่งหาจังหวะยิงจนได้นะครับเดมเบเล่เองเนี่ยสเต็ปเท้าก็เหลือกินเหลือใช้จริงนะครับ ใน10หนเนี่ยนะครับ นักเตะ ที่มีโอกาสเนี่ยผมมองว่าหลายๆจังหวะ มันเป็นจังหวะที่ มันควรจะได้ประตูสัก2ประตูเป็นอย่างน้อยนะ2ประตูนี่มันยังถือว่าน้อยเลยนะ โอกาสที่มันจะแจ้งขนาดนี้นะครับแต่ปรากฏว่าไม่มีเลยสักครั้ง ที่จะผ่าน หลวงพ่ออาลีของเรานะครับ การ เล่นเมื่อการมีการปรับเปลี่ยนนะครับประตูที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นจังหวะที่มันดีมาก พอมีเคอร์ติโจนลงมาเนี่ยนะครับ เคอร์ติโจนเนี่ย ได้บอลอยู่ค่อนมาทางฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็มีผู้เล่นของเปเชนนะครับเข้ามาบีบหลายตัวเลย เคอร์ติโจนก็ พาบอลหนีการบีบนะครับเราก็ไต่ลงไปไปเซตใหม่นะครับก็คืนบอลยาวไปเลยไปถึงอลิซง บอลที่เคอร์ติโจนเนี่ยคลองเนี่ยมันก็ดูดผู้เล่นของปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยนะครับ ตามมาบีบในพื้นที่ในโซนที่เราครองบอลอยู่เนี่ยครับ พอบอลเนี่ยมันคืนไปที่อลิซง ก็เลยทำให้ผู้เล่นของฝั่งเปเชนะครับ ที่ช่วยกันมาบีบเนี่ยนะครับ ก็อยู่ระยะห่างจากบอล อาริซงเนี่ยเงยหน้ามอง ก็เห็นดาวินเนี่ยนะครับอยู่ในตำแหน่งที่พอจะไปวัดได้ ก็วางบอลยาวเลยจากด้านหลังมาข้ามมาแล้วก็ ที่ตรงนั้นเนี่ยนะครับ มีเซนเตอร์ฮาล์ฟ ของ เจ้าบ้าน เหมือนจะเล่นและจังหวะแรกนะครับแต่ปรากฏว่า ขยับตัวถอยลงไปนะครับ พอ ขยับตัวถอยลงไป ก็เลยกลายเป็นว่า พอจะ กลับมาเพื่อจะเล่นบอลเนี่ย ดาวินเนี่ย ก็วิ่งเข้าไปหาแล้วก็ดาวินเนี่ยรูปร่างก็สูงใหญ่แล้วก็แข็งแรงความดุดันความเข้มข้นในการขึ้นเนี่ยก็หายห่วงนะครับ จังหวะนั้นแหละ แย่งโหม่งกันแต่ไม่มีใครโหม่งโดนบอลนะครับบอลมันโดนหัวไหล่ของดาวิน พอตกลงมาเนี่ย ก็เป็นดาวินนะครับที่รักษาสมดุลดีกว่าก็เก็บบอลได้ จังหวะเดียวกันนั่นแหละ ก็เป็นแม็กก้านะครับวิ่งสอด พอแม็กก้าวิ่งสอดเนี่ยก็มีผู้เล่น ดูเหมือนจะเป็นเนเวสนะครับที่วิ่งตามแม็กก้าลงไป ก็เลยถูกดึงไปกลายเป็นว่าพื้นที่หน้ากรอบเขตโทษเนี่ยนะครับ เป็นดาวินเนี่ยนะครับมีพื้นที่ที่จะครองบอลได้ แล้วก็ ที่ด้านไกลจากริมเส้นเนี่ยนะครับ นักเตะตัวสำรองที่เพิ่งลงมาเหยียบสนามเนี่ยไม่กี่วินาทีนะครับ อย่างฮาวิเลสนะครับก็สปรินต์มา วิ่งตัดเข้ามา วิ่งมาได้ระยะ จังหวะนั้นเนี่ย ในใจตอนที่ดาวินเนี่ยชิงบอลได้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนคิดว่าดาวินเนี่ย ต้องหาจังหวะยิงเองแต่ปรากฏว่า พอดาวินเก็บบอลได้ แล้วเห็น ฮาวิเลสเนี่ยเคลื่อนที่มาเนี่ย ก็ไหลให้เลย วิ่งมาถึงก็ไม่จับเลยก็ ยิงซัดเข้าไปเลยนะครับ บอลเนี่ยไม่ได้ฉีกมาก แต่ผู้รักษาประตู ก็พยายามนะครับ ปัดแต่มันโดนไม่จังพอ บอลมันก็หลุดเข้าประตูไปนะครับ เป็นประตูเดียวที่มันเกิดขึ้นในเกมนี้แล้วก็เป็นประตูชัยของเรานะครับ ฮาวิเอเลียสก็เป็นฮีโร่ของเกมนะครับ ดาวินก็เป็นคน assist ให้ เซอร์ไพรส์ตรงที่ดาวินไม่ฝืนยิงเองปกติเนี่ยจังหวะแบบนี้ดาวินต้องยิงเองแล้วก็ อีกคนหนึ่งที่ทำให้เกิด pre-assist ก็คืออาริซงนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับ คนที่ทำให้อาริซงเนี่ยนะครับมีจังหวะมีเวลาพอที่จะ ได้ วางเท้าเปิดบอลดีๆเนี่ยนะครับก็เป็นเคอร์ติสโจนนะครับที่ พอขึ้นไปแล้วมันตันนะครับก็ครองบอลไว้กับตัวแล้วก็พาบอลย้อนคืนมาจากนั้นเนี่ย ก็จ่ายจากริมเส้นนะครับประมาณสักกลางสนามเนี่ยนะครับ ย้อนกลับมา ที่กรอบเขตโทษของเราก็เลยทำให้ ระยะใกล้ๆนั้นนะไม่มีผู้เล่นของเปเชเลย อาริซงก็เลยเล่นง่ายนะครับ ถือว่าตอนนี้ โอกาสที่จะกลับมาเล่นในเลข2เนี่ยนะครับ liverpool เนี่ย จะเล่นง่ายกว่าเยอะเลยนะครับ แล้วก็เชื่อว่า เกมที่2เนี่ยน่าจะเป็นเกมที่สนุกเพราะว่าเราเห็นแล้วคุณภาพของเปเชเป็นยังไง แต่ ชื่อเสียงที่ ล่ำลือกันมา European Night ที่สนามแอนฟิลด์เนี่ยนะครับมันขลังขนาดไหนก็มาคอยดูกันว่า ทีมเยือน อย่างเปเชเนี่ยครับ จะสามารถเอาตัวรอดได้หรือเปล่านะครับ คิดว่า เกมนี้เนี่ยครับ เป็นเกมที่ น่าจับตามองมากๆ liverpool เองจะมีภารกิจที่จะเล่นใน premier league เจอเซาท์แฮมป์ตันก่อนแล้วก็ จะเล่นในค่ำคืนวันอังคารเกมเจอกับเซาท์แฮมป์ตันนี่จะเตะก่อนนะครับ เตะในค่ำคืนวันเสาร์ตอน 4 ทุ่มนะครับส่วนอาร์เซนอลเขาก็จะไปเล่นในบิ๊กแมตช์ที่จะไปเยือนสนามโอลด์แทรฟฟอร์ด เราถ้าสามารถชนะเซาท์แฮมป์ตันได้เนี่ยก็จะมีระยะห่างจากอาร์เซนอลเนี่ยนะครับ 16 แต้มก่อนนะครับ ส่วนใน UCL เนี่ยนะครับเลข2เนี่ยนะครับเราก็ไม่ต้องไปไหนก็เป็นสนามเหย้าที่เราจะเล่นที่สนามแอนฟิลด์อยู่แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็สวัสดีครับ